สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ อาบน้ำหมั่นโถจ้าอากาศร้อนมากเดี๋ยวดูนะคะว่าอาการเขาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ พ่อเขาอาบน้ำให้ลูกเขาเนี่ย ยืนเฉย โถไป ยืนตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณเท่าไหร่ด้วย
23
23 กิโล ยืนไม่อาบเพราะเขาร้อนนะคะ น้องหมาร้อนมาก น้องหมาร้อนลงหน้า น้องหมาร้อนนี่อาบตัวแรกนะชื่อหมั่นโถ เฉาก๊วยยังไม่อาบ มองหน้ามองกล้องมองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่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 อ่ะมองแล้ว โอ้ยชื่นใจชื่นใจ อาบน้ำหา เพราะว่าเราอาบเขาเดี๋ยวก็
เลยเห็นนางแมว
ให้น้องแม่
ฝนตก แรง
ร้อนมากอากาศมันร้อนเนาะ ค่ะ
เห็นนางหมา
โห ชื่นใจเปล่า
แบบนั้นเทมันออก
ชื่นใจไหมลูก
ไม่มาถามนะ
ชื่นใจเปล่า แม่แม่แม่
ทุบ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 ตบมือตบมือ
สวัสดี เนี่ยชื่นเขาชื่นใจเขาอะ เขาชื่นใจ อาบตรงนี้นะคะเราต้องให้ดู
ดำเปี้ยมเลย
โอ้ร้อนมาก
โอ๊ยจะดันทำไมวะ
หนักด้วยเราอาบเองไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวไม่ต้องตัดหรอก
อาบดีๆเลยลูก
คมเข้มอยู่ที่เล็บ
ไม่ต้องยังไม่เสร็จเลย
ก่อนนะ หลังกระเจียวมาก่อนเนี่ยเจียว
พูดเลยออกเลยนี้เลยนะยังไม่ต้องพูด ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยจ้า ยังไม่อาบเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัวตู้นอนอยู่ตรงนู้นอะไรลงอาบนู่นนู่นนู่นอะหลบหลบหลบตรงรถ กลัวอาบเขากระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว กระเด็นแล้ว ว่า กระเด็นกระเด็นจ้า
เรื่องแรกอาบโอ้โห นี่ มาโถนี่ ดึง ปล่อยเลย ดึงไปเจ็บ
อันนี้คือตัวที่สองชื่อเฉาก๊วยจ้ะ อาบน้ำเขาค่ะอากาศร้อนนะคะ ชมปลาชมหมาอาบน้ำเพราะอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน นี่อากาศร้อนนะคะ นี่ชมหน้าเลย อากาศร้อนมาก ค่ะอาบไปเลยจ้ะ
อืม
ร้อนร้อนตอนช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะต้องหายเข้าทางนี้นะคะหายหน้าไม่ได้เขาต้องเกาะโอ่งเอาไว้ ยิงใกล้ๆโอ่งด้วย
ยาวมาก
อาบน้ำเขานะคะเนี่ย ตัวเขา ค่ะ อีกนิดหนึ่ง
เท้า แป๊บนึง
แป๊บนึง
แหม
พ่อเขา
อยู่ตรงนี้
ดุค่ะ ดุให้อยู่เฉยๆ โอเคนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุข บุญรักษา พระคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะดู ค่ะไปแล้วจ้า อาบน้ำน้องหมานะคะเฉาก๊วยจ้ะเฉาก๊วยนี่ หมั่นโถอยู่ตรงนี้แหละค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า หมั่นโถจ้า นี่แหละหมั่นโถค่ะ ค่ะไปอยู่นู่นนะคะแห้งก่อนนะเดี๋ยวจะปล่อยจ้ะ
ทำไมฮะ